มาแล้วครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ บิตคอยน์นะครับ ตามคาดชัก จากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วมันจะอยู่ อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้ตามลูกศรชี้นะครับ แต่ตอนนี้มันมา อยู่ที่ประมาณห้าหมื่นเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปมัน ตามการคาดเดานะครับเนี่ย คาดเดาแต่คาดเดานะครับเดี๋ยว คาดเดา ง่าย มันจะต้องมาแตะเนี่ยประมาณห้าหมื่นสอง ตรงเส้นเนี่ยห้าหมื่นสองครับ มันต้องไซด์เวย์ไปก่อนยังไม่ขึ้นนะลงประมาณถ้าลงในแนวนี้ครับมันยังไม่ขึ้นก่อนเนี่ย ต้องไซด์เวย์ไปก่อน อยู่ได้ครับ จากคลิปที่แล้วมันอยู่ อันนี้ถ้าสมมติว่า เอาเส้น เอ็ม เอ สิ โอ้ เส้นดูเส้น เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ นี่ จะเห็นว่าเส้น ดูผมว่านะครับเส้นนี้ เส้นนี้แล้วก็ เป็นเส้นสีเหลืองข้างบน เนี่ยยังไม่ตัดเลยกะถ้ามันตัดนะครับ ถ้าตัดแล้วนี่ ยาวเลยนะครับ ลง ลงชัวร์ เพราะมันต้องรอ ดูตามกราฟนะครับ ต้องเส้นสีแดงมันต้อง เนี่ยครับต้องมุดใต้ก่อน มุดใต้ไปเส้นสีเหลือง มันจะถึงขึ้นประมาณนี้นะครับกราฟ หลายวีคเลยละครับ นอกจากว่ามีปาฏิหาริย์จริงๆนะครับ เจ้าลากขึ้นจริงๆเจ้าไม่อยากให้ลงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าสมมติว่านี่นี่นี่ดูกราฟวีคนะครับอันนี้ ยังไงก็ห้า ประมาณห้าหมื่นสองมาแน่ครับ เพราะมันต้อง sideway ลงมาลงทิ้งไส้ที่ห้าหมื่นสองก่อน แต่ไม่รู้ว่า week ไหนแล้วครับ น่าจะ สอง week สาม week นี่แหละ ใครเข้าไปตอนนี้ก็ ติดดอยอย่างเดียว ลากลงได้อยู่ ถ้าดูเป็นเป็นเดือนเป็นมัน โอ้ถ้าดูเป็นมันนี่ เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองตีเส้นดูนะครับมัน โอ้เส้นสีแดงก่อน เส้นเนี่ย เส้นเนี่ย มันต้องฉีกมาประมาณนี้ เมื่อฉีกมาประมาณเมื่อฉีกมาประมาณนี้เนี่ย เมื่อฉีกแล้วเนี่ย ไอ้จุด ไอ้ แท่งเนี่ยมันจะต้องพยายาม ให้มาไต่เส้นแดงนี้ก่อน ก็หลายเดือนอยู่อันนี้ยังไม่ยังยังไม่มองถึงอันนี้มองเป็นมันนะครับ แต่ยังไงมันก็ต้อง กับผมว่ามองว่าน่า ไอ้ยังไม่พูดดีกว่า เพราะมันหลายเดือน ไม่แน่อาจจะขึ้นพุ่งขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าพวกแท่งสีแดงพวกนี้มันไม่ติดเส้น เส้นตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นแท่งสีเขียวขึ้นนึง ถ้าเป็นแท่งสีเขียวขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเออ ก็อาจจะพุ่งขึ้นก็ได้นะครับ ก็ อัปเดตประมาณที่นานๆเข้ามาสักทีนะครับ ดูช่วงนี้ดูแต่ บิตคอยน์อย่างเดียว เพราะผมก็เล่นตัวอื่นอยู่ครับ แต่ว่ามันตามขึ้นลงตามบิตคอยน์ถ้าบิตคอยน์ลงก็ลง ถ้าบิตคอยน์ขึ้นก็ขึ้นนิดเดียวถ้าบิตคอยน์เหรียญอื่นก็ลงหนักเลย ลงหลายเปอร์เซ็นต์ด้วย ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ